เออข้าวถามว่ากิ้งหมดอืม นี่มนปู่ตาปู่คือพระเขาปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะบูชาคือพระคือว่าคือพระองค์เนื้อมนเนื้อมนด่วนวันนี้วันคือชาวถามชาวถามแล้วพอมาถือว่าท่านคือเก๊กหนังว่าท่านนี้
เศร้าสามสิบเจ็ด
เออว่าถือว่าท่านคือเก๊กเร็ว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 ถือเก๊กถือเก๊กพูดว่าเชื่อเออฟ้าว่าท่านจ้ำเบาจ้ำเบาจ้ำเอาอ่ะขับไปถือเก๊กอ่ะเอาแค่ถือเก๊กดูให้ถือแปดเจ้าพักกันลงเด้อ
สิบเจ็ดติปู
คำว่าบอกกับว่าคือน้องบอกคือเออก็ได้เนาะ
ครับปู่
เออเร็วร้าหาฝ่าวชวนทึกเก๊กทึกแปดนั่นแหละอืม เออมือหนึ่งเป็นมือครั้งวันดีวันนี้เป็นวันชื่อข่าวถามคอคอสองห้าหกห้า วันชื่อข่าวถามหมดมือหมดเว้นวันชื่อข่าวถามทำไมถึงมือข่าวถามเพราะว่ามันเป็นชื่อกับน้องไง คือคือถามคือคือกับน้องเด้อจะบอกให้นะจะบอกให้นี่แหละเขาว่าเออพ่อเด็กนะเขาว่าเด็กคือกับน้องมันเป็นตัวไหน คำว่าคือกับน้อง หนึ่งกับสองก็คือพี่กับน้อง สองกับสามก็คือพี่กับน้องเข้าใจ
ครับปู
จ้าปู่
สามกับสี่ก็พี่กับน้องห้ากับหกก็พี่กับน้อง บักเสียเอกกับอีนางก่อนก่อนไม่ใช่พี่กับน้องนะ เข้าใจเนาะเข้าใจตรงกันอืม เออมือนี่เออล้างวันผ่าเนาะเอออ่าจะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาอยู่กับลูกร้านอืมได้ขึ้นมาได้ขึ้นร้านอืม คือไปร้านมันรายไปง่าย อันนี้นางบรมุถือคุณพร้อมกับสิริพรบุตรเรียงเออพระทงทางบุญได้พอเออได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาอีพอเอ้ย ได้รับปากรับคำอีพอ
ครับปู
ก็ได้เฮ็ดตามทันยาอืมบัดนี้ก็คือได้โชคง่ายเด้อบัดนี้ของอีนางวรมุตอาจจะมือโชคใหญ่เข้ามานะลูกนะ
อืม
เออได้ต้มบักครั้งไงให้พอแล้ว งวดถึงมาหรือว่าชื่อถามถึงเนี่ยเข้าใจว่าอีนางวรมุตกับอีนางคือพร้อม โชคง่ายคือหยังโชคง่ายก็คือได้ต้มบักคำจักเจ็ดถือต้นนั่นละ
ต้นบักขามเจ็ดสิบ
อืมงวดถึงมานี่ละเจ็ดถือต้นนั่นละอืม
เจ็ดสิบต้นติปู
โชกกันโชกกันไปโชกกันมาอยู่หันละคือว่าบ่แม่นดอกบักคำเจ็ดถือบักคำเก้าถือเด้อฉันได้ใจบักคำเก้าถือเด้อว่าถ้าผู้เราคนบาเนาะยืมเนาะ
ครับปู
กูจำได้อือพอเราจำบ่เบาแปลนแล้วว่าเจ็ดถือคือคืออืม
<laughs>
หันแนมออกมาเก้าถือเขาบอกว่าบ่เชื่อกูนะต้องบักคำเก้าถือฉันได้ใจเก้าถือพอฉันยี่ว่าฮะ ขอให้ลูกหลานทั้งสองมือกบมือหลับมือกบมือมันอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆอาก็บุญต่อยอดมากให้ต้นรกว่าเก่าเด้อต้นมะขามต้นมือต้นมะขามต้นมือมือราคาดูเก็บซื้อเท่านั้นละเนาะอืม
ครับปู
อ่ะเก็บบัตรอืม อ่าของใครอีก
อ๋ออนงค์ครับ
อันนี้อีนางออนอนงคือมือสะสมทางบุญนะอีพ่อเออจะมาเก็บปวดจะมาทุกข์หนักจะมาทุกข์กายทุกข์ใจอีพ่อคือจังได้คือวิกรรมวิเว้นอืม ดักวิกรรมวิเว้นมันกับว่าทั้งหมดนั่นแหละกรรมใช่ว่าทั้งหมด ใช่กรรมใช่เว้นไปก้อนเกิดเป็นมนุษย์ทุกแท้จะลำบากเออก็ยังดีก็ชัดทุกประเภทดูนะคนเท่าก็ได้เนาะเรื่องบายตายเกิดลูกเออถึงเวลาว่ารักนาคือก็ต้องรับอืม รับผลกรรมเราจะมารับผลบุญแล้วลูกเอออ่าบ่นั่งเกิดรออีนั่งเขามาอ่อนอ่าขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมา ขอให้แก้ปัญหาได้ทุกอย่างอ่าอ่าพ่อจะช่วยนะลูกนะเฮ้ยอืม
เอฟซีแตงโม
เอฟซีผ่านมาทางช่องอีนังแตงโมพารวย
จ้าปู
เออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเขียนเรื่องน้ำเออพอเขียนให้เออผู้เขียนขาดจบบกพองกับมือนะพาพรขันนาโคอันนี้คือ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 แบบอืมบัวทองของเล็กว้ายมันเป็นของไงเป็นของเล็กอืม นางบัวทองของเล็กอืมถวายองค์ปู่ตาห้าร้อยบาทนาง ชนิดาภาอืมถวายปู่ห้าร้อยบาทนางสมพรอาจราถวายปู่สองร้อยแปดบาท มือแปดพอมั้งหรือมั้ง
ครับปู่
มือแปดบาทด้วยอืมนาง วิรัตกับมือเออขอปอปอแล้วว่าจะป้าคือเขาผู้ค่ะ คือได้ไปเล่นกลางแดดก็ทางพ่อว่าทาง มือแรงมือบ่แรงมือแรงมือบ่
มีจ้ะปู
มีครับ
มือก็ว่าคือพักไปเที่ยวสาวนะยืม
มีสองฝั่ง
ครับ
เออสองฝั่งโขงบ่
ครับปู่
สองฝั่งโขงเคียงรวมมาใช้กันเนาะอืม เออจะพาไปกินหวกแต่ว่าน้ำเนื้อหวกว่ามือไปกิน อันนั้นเขาเอิ้นฟานบ่มือฟานพออืม
ฟ้านปู่ครับกินฟ้านครับ
เคยกินฟานบ่ยืม
บ่เคยครับ
เคยกินก้อยฟานบ่ยืม
ยิ้มบ่เคยกิน
จากค่อย
โอ้เคยกิน
การค่อยอีเม
เคยกินบ่
เคยเคยกินอยู่ครับ
ก้อยฟาน เขาจะคือชอบ เคยกินก้อยฟานอยู่พอกระโดดเร็วว่าค่ะ แต่เดี๋ยวนี้บ่ทันเคยว่าฉันอยากอยากว่าอะไรยืม
อยาก บ่ครับ
อยากร้องมายืมอยากร้องอีกจักรอบบ่
บอก บอกครับปู่
ก้อยฟานน่ะอืม ก้อยฟานก็ว่ากลับเลยพอผู้ขาเก็บปวดเก็บปวดว่าขันเด้ออืม คือพาไปเที่ยวต่างแดนมา แต่เพื่อพาไปเที่ยวต่างประเทศอืมตรงเช้าอายุสิบเจ็ดสิบแปดนั่นนะยืม
ครับปู่
เหมือนพ่อเปิดอาหารหูอาหารตาอยู่เลยละยืม
ครับ
สิบเจ็ดสิบแปดกึมลืมกึมลืมนะยืม
จิ้มลิ้นจิ้มลิ้นเลยบ่ปู่
เออกึมอืมกึมไว้
จริงไหม
กากเลยเนาะอืม
ยิ้มยิ้ม
เออว่าเปิดจังขันก็บอกเอออืม คึกคึกคึกเปิดพ่อดีพ่องามได้ว่าเฒ่าว่าแก่มาเนาะ
ครับปู่
เออพ่อกำลังดีนี่แหละอืม แต่ว่าขั้นอันอยากให้มันพ่อดีขึ้นหนัง ดื่มรุ่นได้หูจักวะ
ครับปู่ อันใดครับ
รุ่นหูจักหนึ่งเข่าเป่าไฟอย่างมาลืม
ครับปู่
ทุ่มมือดีละ
ครับ
มาตรฐานได้ทุ่มมือดื่ม
ครับปู่
หูจักว่ารุ่นใด
รุ่นใดครับปู่
ว่ามันรุ่นรอบเผาได้ลืม
<laughs>
แล้วเขาใจคือก็ลืมว่ามันรุ่นรอบเผา
ครับ
แต่ว่ารุ่นก็มันคืออาหารเครื่องมาลืม
ครับปู่
เออรุ่นออโต้รุ่นเอเต รุ่นอืมรุ่นซื้องามเติบรุ่นแบบว่าร่างสวยหลอนรุ่นน่ะอืม
ครับผม
เออรุ่นนี้อายุจักสี่สิบห้าปีมาลืม
สี่สิบห้าปีแม่นบ่ปู่
เออช่วงสี่สิบห้าหกจักหนึ่งเขาเป้าไฟเด้อมาฐานเด้อสี่สิบห้าปีนะลืม
ครับ ครับปู่ครับ
เนาะ เออก็ไปตีว่าเขาเขาว่าเขาแก่ก็ลืมเออสี่สิบห้าพอดี
ครับปู่
หูจักแรงหูจักง่าย หูจักอาหารเช้าอาหารแรงอาหารบ่าย เออแตงผ้าขาวผ้าป่าเป็นเด้อ
ครับปู่
ช่วงสี่สิบห้าน่ะ
ครับ
แต่ว่าช่วงสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยโอ้ เชี่ยวจะกลับขึ้นยืม
<laughs>
ไปจะนับกับขึ้นมาเอื้อม
ครับปู่
กลางเว้นบ่เท่าไหร่หรอกว่า เนาะ
ครับ
เออสิบเจ็ดสิบแปดนี่กลางเว้นบ่เท่าไหร่ยืม ใกล้จะข้ามมาเริ่มละเริ่มแป้งตัวเป็นละเริ่มไปละเออพ่อชี้ทะลุว่าเขาไปเห็นขี่ไข่กูว่าค่ะน้ำบ่ค่อยอาบมาเริ่มอืม
<laughs> ครับปู่
ก็อยากไปกูเด้อเอออยากไปกับความมือกูเด้อคือเกิดคือเปิดน่ะนะ
ครับ
เนาะ
ครับปู่
แต่ว่าช่วงชื่อคือหาตื่นขึ้นมากูจักแรงจักง่ายอาหารเข้ากับแม่มาเริ่ม
อาหารเช้าก็แม่นบ่ปู่
เออเที่ยงกับกูจักแตงแรงแตงง่ายให้ผัวกินกูเด้อ
ครับ
เออคือไปบ้ายจังคือกับกูจักแตงงั้นหมดเรื่องกับแตงคือเก่าเนาะ
ครับปู่
คือกับพอว่าคนอายุสี่สิบห้าสี่สิบหกหนึ่งอืม พ่อเอาดูดิ ก็ไปถือว่าเขาเฒ่าแล้วหรือเออ
สี่สิบห้า สี่สิบหกบ่ปู่
เออชื่อหาชื่อหกรักชื่อนี่แหละอืมพ่อดีพ่องาม
ครับปู่
เออพ่อเบาเออขอถามมันไม่ได้เหมือนกับพ่อกันเอาเบาเด็กผู้ชายบ่ได้เบาเด็กเด็กได้ไร
ครับปู่
ถึงว่าไม้ปากพ่อได้จังไงเนาะ
<laughs>
เออบ่ได้เบาเด็กเด็กจังเลยเบาเรื่องอายุเด้อ
ครับ
แม่มาเรื่องก่อนก่อน
ค่ะปู่
เออต่อไปเรื่องก็ก็เอาสิชื่อสิบห้าถ้าเบิ่งว่าเชื่ออืม
ค่ะปู่
แต่ว่าแม่คู่คือถือว่าคือแบบอืม แม่คู่ต่อไปคือสิหาสิบเอ็ดคือถือว่ามันชื่อสิบห้าเนาะ อักแน่เนาะลืมเนาะ
แม่ครูแม่ครูต่อไปห้าสิบเอ็ดบ่ปู่
ว่าก็หาเอ็ดแล้วลืม
ครับปู่
เพราะว่าปืนหาสิบเอ็ด
ครับ
เออแม่คู่คือถือว่าลดหน่อยถอยลงหรอกคืออายุเพราะว่าอืมเนาะ
<laughs>
อืม ก็คือคือเพิ่มขึ้นนั่นละอายุมาคู่ก็ได้หาทึกเอ๊ะอืมก็ง้อมเท่าง้อมแก่ไป
ครับ ครับปู่
เออปีเดียวนึงดอกอืมว่าตายนอนดอกอืมคืนหานึงก็ได้
ห้าสิบเอ็ด
<laughs> หักแน่เนาะอืม
ครับปู่
คืนแค่นี้ก็ได้อ่ะให้ลูกหลานมือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาจจะเริ่ม
เอามันหยัง
เอฟคือผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วด้วยเออหลายกูหลายคนหลายคือเสียงเรื่องน้ำรวมบุญมากผู้ละหาได้ถือไปนะพอเนาะเออผู้ละร้อยเก้าบาทกับมือหาร้อยเก้าบาทกับมือร้อยหนึ่งกับมือเอออาให้ลูกหลานมือโขกมือรับมือโขกมือไม้ชูผู้ทุกคนเด้อฝากท่านของยิ้มมากกับมือปืนยาพร มือเต็มมือคำปอมือปลามือมือพาระดือเออหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรื่องน้ำเอารับให้เราเด้อลูกเด้ออายุดื่มไม่ให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้ อันนี้ของใคร
เอฟซี
นางมาริบงมาลือ นางมาริบงมะลือขอถวายร่วมข้างสองพันบาทอืมขอให้อื้อนั่งหลับมือขบมือหลับมือขบมือไม้ทุกผู้ทุกคนดำดำด้วยเอออันนี้ค่ะนางมาลือเออให้โชคให้ไม้ให้ร่ำให้รวยให้เฮ้ยงวดนี่ให้มันได้บักขามเก่าคลิปเก๊คลิปเก่าคลิปเก๊คลิปเก่าให้มันได้แล้วลูกเด้องวดถึงมาอืม
เก้าสิบเอ็ด
เอาให้มันได้เอาให้มันได้ ต้มบักขามมันจะถึงหนาคือ
อันนี้ของลูกค่ะปู่
หกคืนอืมอันนี้ของอีนั่งหนักหน่อยบอก เอออ่ะสุขภาพแข็งแรงเออก็คือนั่งร้านน้ำวันคือหนักอืม งงยากเนาะอืมเออทุ่มขาเงาเงาโกโกเกเกงคือบ่เป็นเก่าเนาะอืม
เนี่ยค่ะปู่
เป็นก็คันยิ้มยังเดียวไหมอืมไม่ทางปืน ใช่หรอกว่ามันบ่หายมากเนาะมันยิ้มมากอืมแม่คือหนักอีนั่งหนักหน่อย เยี่ยมยังเดียวได้คือกันมาแม่ แม่เดี๋ยวบังกันแม่ เดี๋ยวบังกันแม่คุณน่ะ เออแม่เดี๋ยวบังเสียงมาแต่ใช่มันน่ะ เอาแม่คือหนักตัวยิ้มยิ้มมือน่ะอืม ว่าจะมาห้องหน้าบ้านพ่อว่าจะคือเรื่องของเธอ ไอ้แม่ จับข้าวได้ไหม จับข้าวได้ไหมคุณน่ะ
แต่เศร้าได้ไหม
จับข้าวได้ไหม ว่าขังเออ เออแม่คือหนักอีนั่งหนักหน่อย มอแต่ใช่ว่าถ้าจอดเอ้แม่เช่าได้ไหมเช่าได้ไหม เช่าได้ว่าค่ะขอมันเช่าบ้านนะแม่อืม
ครับปู่
โอ้มาหางานแท้ เพราะว่าขี่ม้าใช้มือให้มันจับมือเด้อ มาคือขอได้ขอดีแต่แม่คือหนักอืมอืม
ซาวบาทก็เอาบ่ปู่
ว่าเอาคู่มือมาเช่าบ้านมา
ครับปู่
อืม เออมาคักแท้
เมื่อแล้วค่ะปู่
เมื่อเราว่ามาทางนี้ว่าเมื่อเรามาทางนี้ว่าเจรจากันนิดหน่อยอืมมาอืมของใครอืม
นายมิตรไก่ครับ
นายนึกนายบัวเงินอืมเขาถวายโอปู่ตาแล้วให้ติ๊บน้องๆด้วยนะพ่อนะพอได้ค่าขนมพอได้ค่าอมหองอืมว่ากันแล้ว นายชิงไก่ว่ะ คือว่าชิงก็คือว่าไก่ว่ะ
ทินไก่พัก ชิงไก่ฟัก
เป็นนั่นคือว่าชิ้นไก่แล้วก็ฟักอืมคือว่าว่าชิ้น
ต่าง
ไก่ฟักอืม
ต่างประเทศจะปูมาจาก
โอ้ฉันพ่อแม่เนาะชิ้นไก่ฟักว่ากับว่าคือเขามาเขียนไก่กันกระดอกกระเดือว่ามันน่าจะกุนฟักมา
อ่าน่าสกุลฟักเลย
พอชอกอไก่วันอืมคือมึงพ่อชอกอ
พอสคริสตศักราช
คือพ่อชอคือหนึ่งคือ
จ้า
มีพอชอกอว่าค่ะ หนึ่งเก้าเกิดหกเดือนหนึ่งขอเกิดวันที่คือพอชอสองห้าหนึ่งเก้าถึงดูห้าร้อยบาท อันไหนเนาะ มาหลายอย่างใช่เนาะพ่อชอกอหนึ่งเก้าสองเนาะ มาถือขวดว่าจังไหนเนาะมาถือว่าหลงมาเนาะ นายถึงไก่ปัก น้ำมองกับข้ากับบ้านผัดโถว่าทางหาเจ้าถึงข้อถึงข้อถึงข้อ คือว่าจังคือคือออกถึงโอ้ถึงโอ้จังจังลืม
ครับหลวงพ่อเพิ่นยัง
เอออ้าวนางนายคืนไก่พักเออขอให้มือขบมือรับมือขบมือหมานแล้วก็สุขภาพแข็งแรงพอเบาเลยคือคือเราถึงหกถึงหกถึงหก
สิบหกติปู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตถึงหกถึงหกว่าการได้ขวดว่าคือหมูเนาะอืม
สวดสิบหกติปู่
คือว่าคือบ้านเขาเนาะอืมมันหลายพ่อโถมก็ต้องขวดจังทันเขาลืม
ครับปู่
มันก็ถึงหกถึงเจ็ดถึงหกถึงเจ็ดไปยังสั่นหลังลืมเออ
โอ้ <laughs>
เออแล้วลืมแล้วรถกับของกระไดแล้วปึ๊บแล้วอืม
ครับปู่
คือมาแต่นอนจนเฒ่าเนาะอืมมันบ่พื้นคือกันนางนางไม่ได้อืม
ครับ <laughs>
นางไม่ได้บัวเงินขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมันวันนี้ฟันตัวไหนพ่อฟันตัวไหนฟันมาเลยผมไม่กลัวผมไม่ยากอืมฟันมาเลยพ่อบอกตรงๆเลยบอกตรงๆเลยจะเอาตัวไหนเอาสิบแปดสิบแปดสิบแปดอืม นางไม่ได้วันนี้สิบแปดนะอืมโอเค ตกข่าวอืม อันนี้ของใคร
นาง สุวนี
นางสุวะนี
ครับผม
ประคำเออขอถวายจุ <laughs> ถวายจุปูจ๋าว่าแต่ว่าไม่ถวายจุอืม เพราะว่าให้จุเด้อจำไว้ถ้ามึงได้ว่าแรงมาจุพอง่ายๆเด้อเออแต่ว่าถวายจุจะเถอะมันจุคือจุเนื้อไปก็คือกินได้เนาะอืมแค่แก้คมๆแล้วก็จุจังเลยว่าไม่จุดิมาจุปูจ๋าว่าได้แล้วพอว่าให้จุนะอืม
ครับปู่
ถึงจะน่ารักก็เด่นตัวอยู่นะมาไม่ธรรมดานะแต่มาคือปูตายังไงไม่ได้ไม่ได้อืม เออเข้าใกล้พ่อไม่ได้ถ้าพ่อเข้าใกล้ได้อยู่อืมเพราะว่าพ่อพิจารณาก่อนใกล้นะคนไหนเหม็นมากพ่อก็ไม่ใกล้นะอืม คนไหนเออน้ำไม่เอาพ่อก็ยืนห่างๆนะพ่อทำได้นะเนาะเออคนไหนสีไม่อาบน้ำพิษกินกุ้ยกุ้ยอย่างนี้พ่อก็ไม่เข้าใกล้นะอืม เอออาหารไม่แช่พ่อก็ไม่อยากกินน่ะ อืม ลูกกุ้งถ้าไม่ใช่บักกอกพ่อก็ไม่กินนะมันไม่อร่อยอ่า มันเป็นอย่างนี้นะเรื่องอืม
ครับปู่
มันไม่ชุ่มหูชุ่มหุยเหมือนยืมเด้ออืม ไม่ใช่ว่าเห็นยังไงเอาหมดนะ ก็พิจารณาเพราะไม่ใช่ยืมมอง
ครับปู่
ยืมขอให้เออเขาสวมเสียงงามๆเก่าเลยยืมน่ะ งามงามยืมมานะงามมดงามบ่กับงาม
อืม
มาทางปืน เออกอดกูบ่ใช่บักงามบ่ใช่บักกอกกูกินได้ถึงไหนลืมอ่ะแต่ตอนไปเด็กนั่นคือน้องเมื่อวานเนี่ยปะเขาตอนแบบนั้นแล้วเขาปากอ้ำปากคือเขายืมเข้มบอกพอสั่ง
เออครับ <chuckles>
แคบพอแคบว่าสั่ง
แซ่บครับปู่
แคบคักเขาอืมเนาะ
ครับ
อาหารอีสานเป็นอย่างนี้แหละอืมอ้าว ขอให้อีนางคือวิหนึ่งมือขบมือหลับมือขบมือหมาเด้อถวายกุพ่อเออเอาพ่อจัดการเนาะ เออเอาเอาแคบแคบแคบรู้หลักแคบรู้หลักอืมเอาคือได้โคกคือได้ลูกเด้อเย็นเย็นใจเย็น